ครับวันนี้ IT Today นะครับ คุณซี chatpawee ไม่อยู่ แต่อีกสักครู่หนึ่งเรามีสกู๊ปพิเศษที่จะมารีวิว
ใช่ค่ะ
นะครับตัว Surface Pro รุ่นที่
อืม
สาม แล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับมาพูดถึงเรื่องของกระแส
อืม ค่ะ
ไอ ที กันหน่อยนะครับวันก่อนคุณแฮทติดตามด้วยนี่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่น
ใช่ค่ะ
Ice Bucket Challenge นะครับที่เชิญชวนในการรณรงค์กัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ปรากฏว่าก็มีโทรศัพท์มือถืออย่าง Samsung เขาก็ท้าต่อ
อืม
คือ Samsung เนี่ยเขาตั้งมือถือเอาไว้เป็น
ค่ะ
Galaxy เอส ไฟว์ หรือ เอส
ใช่ค่ะอือฮึ
ห้า นี่นะฮะแล้วเขาก็เอา Ice Bucket เทลงมา
เทตัวเองเลย
ปรากฏเขาก็ท้าต่อไปที่ค่ายมือถืออื่น ปรากฏว่ารับคำท้าครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีมือถือค่ายไหนบ้างที่รับคำท้า
ค่ะ
Ice Bucket Challenge นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ HTC
นะ
One M แปด นะฮะรับคำท้าหลังจากที่อันนี้คือ
ค่ะ
Samsung Galaxy เอส ไฟว์ นะฮะ
ค่ะ
เขาท้าต่อไปนะครับ
อืม
อ้าวมาดูนะครับเขาท้าต่อไปที่ iPhone นะฮะแล้วก็รวมถึง เอช ที ซี นะครับแล้วก็ทาง
ค่ะ
Nokia ก็เลยมีคนนี้ครับ
อ่า
มาทำให้ดูครับ
คือแต่ละค่ายก็ทำคลิปตอบโต้กันนะคะ
อืม
จริงๆต้องทำกับคนแต่ว่าพอมือถือทำเนี่ยก็เลยเป็นกระแสอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับอ่ะมาที่ เอช ที ซี นะฮะนี่ก็ถือมือเขาโอ้โหดูสิครับ
อ๋อ เออสั่นระริก
ซิดเลยนะฮะนี่นะครับ
คือน้ำว่าน่าจะเจ็บด้วยแหละ น้ำแข็งกระแทกมือขนาดนั้นนะคะ
อ่า โอ้โดนเข้าไปนะครับจากนั้นครับโนเกียครับนั่นก็คือตัว
นะสื่อถึงความทนทานนะคะ
Nokia Lumia เก้าสามศูนย์ นะครับซึ่งประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็แน่นอนว่าที่นำมาโชว์เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
มันก็คือกันน้ำได้
อื
นะครับในระดับหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็รับคำท้าไปเรียบร้อยนะครับแต่ที่ว่าจะท้าใครต่ออันนี้ก็ผมว่าสงสารคนถือโทรศัพท์เนาะ
ม ค่ะ <laughs> ใช
มือซิด่เลย
มือซีดแล้วเจ็บด้วยนะ
สังเกตว่า
น้ำแข็งกระแทกขนาดนั้น
<laughs> สังเกตว่าส่วนของมือเนี่ยคล้ำนะมีขนด้วยนะแต่ตรงนิ้วเนี่ยซิดไปแล้วนะฮะอ่ะ
อืม <laughs> อ่าค่ะก็เป็นทางเว็บไซต์ที่เรียกว่า Cellphone S นั่นเองนะคะ เขาก็ทำเอาทุกยี่ห้อเนี่ยมาให้เราได้ดูกันว่าสุดท้ายแล้วเป็นไง
ครับ
แต่ว่าเขาบอกแล้วว่า อย่าทำตาม
อ่ะ
เดี๋ยวมือถือเจ๊ง
เลือกเฉพาะยี่ห้อที่มันกันน้ำได้นะครับ
ใช่บางยี่ห้อเนี่ยเขากันน้ำได้จริงๆนะแต่ว่าจากเรื่องของ
จาก
Ice Bucket อย่างที่บอกไปจริงๆเนี่ยต้องทำกับคนคือแบบบริจาคเงินต่อๆกัน
อืม อ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการตลาดไปแล้วกันนะคะ
ครับ อ่า
แต่ว่าล่าสุดมีเรื่องดีๆเพราะว่าแทนที่จะมาเทน้ำแข็งเนี่ยเปล่าๆ
อ่า
ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะที่อินเดีย
หนาวเย็นเปลืองน้ำ
ใช่ค่ะไปดูโปรเจกต์นี้เลยนะคะ
นะครับ
Rice Bucket Challenge อ่านดีๆนะคะ ไม่ใช่ Ice นะคะ
rice นะฮะเติม
Rice ก็คือข้าวอ่านี่แหละค่ะ
R เข้าไปนะครับ
มอบข้าวกันแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นการเอากระแสของ Ice Bucket เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามาทำเป็นลักษณะของการบริจาคข้าวแทนนะคะ เพราะว่าที่อินเดียเนี่ยมีผู้ที่ลำบากอยู่มากมายเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยเป็น
คือจะบอกว่า bucket เนี่ยมันคือถัง
อืม
นะครับซึ่งแทนที่จะเอาไอซ์มาใส่ถังนะฮะแล้วก็เทอันนี้เป็น
ค่ะ อืม
rice ก็คือเอาข้าวไปใส่ถัง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วไปมอบ
อืม ก็ผู้ที่เริ่มภารกิจนี้นะคะ จาก Ice Bucket Challenge เป็น Rice Bucket Challenge คนแรก
ครับ
ก็คือนางมันจุลาธากาลานิต
อ๋อ
นักข่าวไฮเดราบัดประเทศอินเดียค่ะ
ครับ
กติกานั้นง่ายมากเลยนะคะ ให้แบ่งข้าวสารจากที่บ้านหนึ่งค่ะ ก็คือเอาไปชามหนึ่งเนี่ย
อ่า
ไปมอบให้กับใครก็ตามที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็ถ่ายภาพนะคะ
อ้าว
โพสต์ลง Facebook แล้วก็แท็ก
ครับ
คำว่า Rice Bucket Challenge แล้วก็ไปท้าเพื่อนๆต่อ
Rice
คือถ้าแนททำใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า
แฮชแท็กไปว่า Rice Bucket ถึงพี่อาร์มค่ะ
อ่า
พี่อาร์มก็ต้องอ่ะเอาข้าวแบบนี้ไปให้คนอื่น
จากที่บ้านพี่อาร์ม
ใช่
ไปให้เขาไม่ใช่ว่าเอาถังเปล่าไปขอข้าวนะ
ใช่ ไม่ใช่
เอาถังใส่ข้าวบ้านเราไปบริจาค
<laughs> ใช่แบ่งปัน
คือเป็นการท้าว่าคุณพร้อมที่จะให้ข้าวกับเพื่อนบ้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นการแบ่งปันที่เรื่องดีเพราะอินเดียเนี่ยคนที่ลำบากก็ยังเยอะนะคะก็ตอนนี้มีการเปิด
เออน่าสนใจดี อ่ะ ครับผม
เฟซบุ๊กแล้วนะคะชื่อเพจว่า
โอ้โห
Rice Bucket Challenge ค่ะ ก็เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับภารกิจนี้โดยเฉพาะตอนนี้คนไลค์
ที่น่าสนใจคือ มี เข้ามาเยอะ หมื่นห้าพัน ราย
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าจะสูงขึ้นอีกนะฮะ
น่าจะสูงขึ้นแหละ
นี่คือรายงานอัปเดตคือเมื่อวานยี่สิบสี่
อืม
สิงหานะครับวันก่อนแล้ววันนี้ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ
ดีนะ
อ่าแปลว่าน่าจะเป็นหลักแสนแล้วเหมือนกันนะครับติดตามได้ใครสนใจนะครับก็ทำกันได้วันก่อนผมก็โดนท้ามานิดหน่อยแต่ผมเปลี่ยนไป
ภารกิจโปรเจกต์นี้ อ่า เป็นยังไงคะ
เป็น Doll Bucket Challenge นะ
อ่า
เอาตุ๊กตาใส่ถัง
เอา
แล้วก็เอาตุ๊กตามาลาดตัวแต่เมื่อวานนี้ตามที่สัญญาเลยเอาไปบริจาคที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับเงินอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ดีค่ะ ใช่ เพราะเป้าหมายจริงๆของโครงการแบบนี้ก็คือเพื่อการแบ่งปันแล้วก็บริจาคสำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนนั่นเองนะคะ
อืม อืม ครับผมอ่ะไปกันที่เรื่องของแอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่านะครับแต่ละวันเราก็จะมีแอปดีๆมาแนะนำกัน
อืม
หลายๆคนเวลาใช้โทรศัพท์มือถือในส่วนของ wallpaper หรือที่เรียกว่า dock ข้างหน้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ อ่าอ่า
บางทีเราก็เบื่ออยากจะได้กราฟิกใหม่ๆมาสร้างสรรค์ทำให้ตัวมือถือเรามาดูเหมือนกับมือถือใหม่ตลอดเวลา
อือฮึ
ล่าสุดครับแนะนำแอปพลิเคชันนี้ครับจากทางค่ายนะครับแหมต้องบอกเลยว่าใครใช้มือถือ Apple ก็สามารถไปโหลดกันได้ครับกับแอปที่มีชื่อว่า Coloe Docks นั่นเองละครับ
ค่ะ
อ้าวละครับแอปนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับส่วนของ Home Screen ครับแล้วก็ตัว Dock Bar นะครับแล้วก็ Wallpaper ที่มีสีสันสดใสแล้วก็สร้างสรรค์เองได้ตามใจชอบเลย
อืม ค่ะอันนี้คือแบบตัวอย่างนี่เลยใช่ไหมคะ
นะฮะ อ้าวนะครับก็ไปโหลดมาใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับพอภาพที่เราไปโหลดมานี่นะครับถ้าเราอยากจะนำมาใช้เป็น
ค่ะ
wallpaper ก็มาเซฟลงไปในตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋อก็ดีนะคะ
นะครับ นี่นะฮะ
มามีมาให้ดูกันหลายแบบเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ถ้ามีแอปพวกนี้เนี่ยนะฮะมักจะเป็นฝ่ายหญิงใช้
อ้าวทำไมคะผู้ชายไม่ชอบเหรอ
นะครับ ไม่ไม่ส่วนมากฝ่ายหญิงจะมาใช้เปลี่ยนหน้าจอของฝ่ายผู้ชาย
โอ้ตาย <laughs> อ๋อ
ให้เป็น wallpaper ภาพคู่ อ่าหรือเป็น dock ที่แบบว่าพอโทรศัพท์ดังปุ๊บอ้าวเป็นรูปคู่นี่นานะฮะ
อ่าจะได้รู้นะคะว่ามีเจ้าของกันอยู่แล้วนั่นเองนะ
อ่ะ ไปจากนั้นครับไปกันที่สกู๊ปนะฮะที่คุณซีสัญญาไว้
ใช่ค่ะหลายคนรออยู่
ว่าจะ อัปเดตเรื่องของ Surface น่าสนใจมากไปลองติดตามชมกันครับ
เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยซีได้พูดถึงแล้วก็รีวิวตัว Surface สอง ไปแล้ว แต่เดี๋ยวกันนะจ๊ะรุ่น Surface สอง กับรุ่น Surface Pro จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรค่ะ แต่ล่าสุดตัวนี้มีความวู้ว้าว เดี๋ยวสิจัดให้ เบื้องต้นแล้วอะซีว่าพอมันพูดถึงระบบปฏิบัติการที่เป็นแท็บเล็ตของ Windows หลายคนอาจจะตกอกตกใจเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคย เดี๋ยวซีจะลองใช้ให้ดูเป็นทริคสั้นๆ เข้าใจง่ายๆว่าคุณเหมาะหรือเปล่ากับ Surface Pro สาม จริงๆก็เหมือนกับแนวความคิดของ Microsoft อะสมัยเนี้ย คือมนุษย์เรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน บางคนชอบมีทางเลือกถูกไหมจะให้ iPad ขายดีอยู่อย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว Android อยู่อย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็ยังมีกลุ่มคนที่เป็นเหมือนกับคนทำธุรกิจนักธุรกิจที่เขาคุ้นเคยกับ พี ซี แบบเดิมๆอะทำงานให้เสร็จได้ไหม จะได้ไปทำอย่างอื่นในชีวิต ดังนั้นรูปแบบของ Microsoft Surface หรือแท็บเล็ตของค่าย Microsoft เนี่ยซีว่าก็อาจจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จได้สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสเปคนี้ เพราะว่าสเปคนี้แทบจะเป็นแล็ปท็อปอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าง่ายๆ มันคือแล็ปท็อปที่ถอดคีย์บอร์ดออกได้ จิ้มจอเป็นแท็บเล็ตได้ get ปะ โอเคซีว่ามันคงไม่ค่อยแปลกนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาเรื่องของความบันเทิงขึ้นมาพูดก่อนดู YouTube ใช่ไหมสามารถดู YouTube ได้ ลงโปรแกรมที่เราต้องการจะใช้ลงได้ จอเขาก็เลยจาก สิบ นิ้วมาเป็น สิบสอง นิ้ว มันก็จะชัดขึ้นเต็มตามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าจอมันก็ชัดสุดๆเป็น Full เอช ดี ที่สำคัญก็คือระบบเสียงมา สาม ทิศทางเลยคือแบบ Dolby Audio ที่มันเรียบมากๆ แต่ซีว่ามันได้ใจคนคืออะไรรู้ป่ะคะ ยู เอส บี port พอมี ยู เอส บี port เนี่ยชีวิตดีมากอะ ที่เหลือสำหรับคนที่ชื่นชอบพวกของการทำเอกสาร อันนี้ก็สามารถทำงานได้ก็คือ Word Excel PowerPoint OneNote ใครที่ติด Adobe เยอะๆ อย่างเช่นพวก Adobe Photoshop Adobe Premiere ก็สามารถลงได้เหมือนกันนะคะ เปิดขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้ คนส่วนใหญ่จะตกใจกับความดูเป็น Windows Phone มากเลย ก็ลากกันไปสิ เออ อยากจะได้อะไรอีก นี่ใช่ไหมคะปึ๊บ นี่ โอเค เรื่องของการใช้งานเนี่ยหลักๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการใช้งานแบบ multitasking นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า multitasking คือทำหลาย ๆ อย่างในหน้าจอทำงานแบบเดียวกัน ก็สำหรับใครที่ฟากหนึ่งใช้ Microsoft Office ในการทำงาน อีกฟากหนึ่งของจออยากจะเปิดแบบ หาข้อมูลใน Internet Explorer ไปด้วยเป็นต้นอะไรเงี้ย ก็จริง ๆ สามารถทำได้ และสำหรับสิ่งที่เป็นไฮไลท์สุด ๆ ของ Surface Pro สาม มากับเครื่องเลย นั่นก็คือ ปากกา <laughs> อุยตายอยากจะจด กดจึ๊กตรงปลายปากกาหรือตรงก้นปากกาหนึ่งที มันจะขึ้นโน้ตขึ้นมาอ้าวอันนี้คือความพิเศษของตัวปากกาคือว่าเขียนได้เหมือนกับเขียนไวท์บอร์ดเลย ถ้าคุณกดสองที จึ๊กจึ๊กสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ capture หน้าจอมาเพื่อแปะได้เลยนะคะ นี่คือความพิเศษของตัวปากกา ซึ่งถ้าให้พูดแบบละเอียดละเอียดนะคะ คือปากกาตัวนี้มีด้ามเนี่ยมันมีแรงกดมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ระดับ แล้วก็ลายเส้นที่เขียนก็จะมีหนักเบาเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ป้องกันฝ่ามือเวลาไป แนบไว้อย่างเงี้ย แล้วเขียนเนี่ยมันไม่กวน คือจอยุคเก่าๆ ถ้าเกิดซีแนบมือเงี้ย แล้วซีเขียนอะมันจะไม่รู้ว่าตรงไหนกำลังพยายามจะเขียนฝ่ามือเราหรือปากกา มาถึงจุดที่ สี่ ว่าดีสำหรับตัว Surface Pro สาม ก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ พอมันเรียกว่าเป็นรุ่น Pro ปั๊บ ทุกอย่างจะจัดเต็มหมด ก็คือไม่ว่าจะเป็นสเปค คือสเปค Pro สาม เนี่ย ออกมาหลายสเปคด้วยกันไปจนถึง Core ไอ สาม Core ไอ ห้า คือ Core ไอ เจ็ด ก็มีอ่ะ Core ไอ เจ็ด เนี่ยมันจะคิดเร็วมากประมวลผลเร็วมาก จะสามารถตัดต่อได้อย่างบน Premiere หรือว่า แต่ After Effects ยังไม่เคยลองนะ อันนี้ของจริงก็คือไม่รู้ว่ากราฟิกพอเจอเยอะๆ แล้วหนักๆ เนี่ย มันจะหน่วงมากหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับการตัดต่อทั่วไปเนี่ยสามารถทำได้ จุดที่สี่ว่าดีจุดที่ สอง ก็คือเรื่องของปากกาค่ะ คุณสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการทำงานพวกภาพต่างๆ อย่างใน Adobe Lightroom นะคะ ก็สามารถใช้ได้ด้วย คนที่เป็นผู้บริหารก็ใช้งานง่าย พอกำลังแบบวุ่นวายอะไรอยู่ไม่รู้ ตัวปากกาก็สั่งงานได้เหมือนรีโมทคือจึ๊กหรือจึ๊กจึ๊กจบ แล้วก็ข้อที่ สาม ในตัวโปรแกรมอื่นๆนะคะที่มากับเครื่องเนี่ยเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสบายใจเหมือนซื้อมาแล้วมันสำเร็จรูปเกือบทุกอย่างแล้ว นอกเหนือจากนี้คุณอยากจะไปใช้แอปแบลอะไรที่เหลือเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดกันเองว่ากันไป ถ้าคุณอยากจะกำจัดงานให้เสร็จๆไป นี่คือคำตอบสุดท้ายของคุณค่ะ จบนะ
ตามสัญญานะครับที่จะมาอัปเดตให้ฟังกันรีวิวแบบเต็มๆนะครับแหมดูแล้วน่าใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากบอกต่อนะครับอีกสักสองเครื่องก็ได้นะครับ
<laughs> จะดีเหรอคะ
<laughs> อ่ะใครสนใจเขาบอกว่าก็มีวันจงวันจอง
ใช่ค่ะก็ยี่สิบแปด
นะครับ
สิงหาคมนี้นะคะเขาบอกว่าจะสามารถวางจำหน่ายได้แล้วนะคะ
อืม ครับ
โดยเปิดให้ผู้สนใจสามารถสั่งจองได้ล่วงหน้าเลยนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาคือเปิดไปแล้วนั่นเองนะคะใครที่จองไว้ก็รอรับ
ครับ ครับผม
ใช่ รอยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ก็จะสามารถไปซื้อได้เลยนะคะก็มีราคามาบอกด้วยก็คืออ่ะห้ารุ่น
อืม ครับผม ครับ
สเปคเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ Intel Core ไอ สาม
ก็มีตั้งแต่ ไอ สาม ไอ ห้า ไอเจ็ด
ใช
ก็อยู่ที่ว่าเราใช้งานแบบไหนใครชอบตัดต่อหน่อยก็เป็น
่ อืม
ไอ เจ็ด
อืม
นะครับแต่ว่าน้ำหนักก็จะมากขึ้นอีกแล้วก็ถ้าใครที่สนความจุหรือว่าแรมสูงๆนะครับ
ใช่
memory เยอะๆก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี ยู เอส บี port
อืม
มันใช้เป็นตัว external ได้โอ้สบายเลยนะครับอ่ะก็ติดตามกันได้ครับก็แน่นอนครับว่าทั้งน่าสนใจแล้วก็น่าใช้แต่ตามความเหมาะสมนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของ
ใช่ ใช่ค่ะ
IT Today
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามี
น้องฝ้ายจะมาช่วยในการเช็คอินประเทศไทยด้วยกันที่บ้านพระรามสี่สักครู่เดียวครับ
อ่า ค่ะ